สวัสดีครับ FC IZE Used Car วันนี้ผมมีรถบ้านรถครอบครัวรถอเนกประสงค์มานำเสนอพี่ๆ FC IZE Used Car สำหรับใครที่ถามกันมามากมายนะครับว่าพี่ครับมี CRV มีรถครอบครัวมี SUV มีรถอเนกประสงค์รถที่จุคนได้เยอะใส่ของได้เยอะบ้างหรือเปล่านะครับผมวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่เจ้าของด้วยนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากแกนะครับผมพอดีแกฝากขายนะครับรถคันนี้เหตุผลที่แกฝากขายนะครับจำเป็นเรื่องที่จอดโดยด่วนนะครับ ซื้อไปก็ไม่ค่อยได้ใช้และที่สำคัญ เอาไปก็ไม่ค่อยมีที่จอดนะครับผม แกจึงนำมาขายให้เรานะครับผมคันนี้คือ HONDA CRV Gen ที่ 1 นะครับ HONDA CRV Gen ที่ 1 ปี 2000 นะครับผม เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน เครื่อง B20 เดิมจากโรงงานแบบมีปอด เป็นตัว 5 รูเรียบร้อยแล้วนะครับผม บอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเท่านั้นนะครับผม คันนี้ผมบอกเลยนะครับ เป็นรถฝากขายก็จริงนะครับผม แต่ราคาโคตรดีเลยนะครับ เพราะว่าพี่เขาไม่มีที่จอดจึงระบายรถออกและที่สำคัญ รถเพิ่ง service มาชุดใหญ่นะครับ เกือบครึ่งแสนบาทนะครับผมเกือบครึ่งแสนบาทเลยนะครับผม แกไม่ได้อยากขายนะครับ แต่มันติดเรื่องที่จอดจริง ๆ นะครับ จึงต้องขายนะครับผม ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเพิ่งเปลี่ยนมาจาก Cockpit นะครับผม ยางปี 23 ใช้ยี่ห้อ Bridgestone ด้วยนะครับผม ยางอย่างเดียวเส้นละ 3,001เพิ่งวิ่งมา 4,000 โลเองนะครับผม ผมตรวจสอบตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามีใบเอกสารของ Cockpit นะครับผม และก็มีบิลการ service ต่างๆนะครับผม ภายในก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาบ้างนะครับผม มีสภาพทรุดโทรมตามกาลเวลาบ้างนะครับ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ คันนี้เป็นรถฝากขาย ผมขายให้ตามสภาพ ผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้น เพียงแต่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับ เพียงแต่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับผม ขายให้ตามสภาพเลย แต่การตรวจสอบตรวจเช็คละเอียดต่างๆ แล้วนะครับ รถขับโคตรดีเลยนะครับ ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากความสวยงาม ถ้าใครซีเรียสเรื่องความสวยงาม พี่ต้องเอาไปทำพวกสีนิดหน่อยแล้วก็เบาะนะครับผม แต่โดยรวมอย่างอื่นไม่ต้องทำนะครับ งานช่วงล่างต่างๆเนี่ยนะฮะเขาเพิ่ง service มาบิลนี้7,800นะครับ บิลนี้7,800บิลนี้15,000บิลนี้10,000นะครับ ยอดรวมมากกว่า 50,000 บาทนะครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนมาครับผม Bridgestone นะครับ นี่นะครับยาง Bridgestone เพิ่งเปลี่ยนมาตอน 236,000 กว่ากิโล ปัจจุบัน 204,000นะครับ204,000กับ 18 กิโลเมตรนะครับ วิ่งมาประมาณ 4,000 โลนะครับสำหรับยางชุดนี้ยังสามารถใช้งานได้อีกประมาณ 50,000 โลนะครับ หรือ 4-5 ปีสบายๆไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับและยางเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับเปลี่ยนมามีประกันชั้น 3 มาให้ด้วยนะครับ หมดกรกฎาคมปี 68 เลยนะครับมีประกันชั้น 3 มาให้ด้วยหมดกรกฎาคมปี 68 นะครับรถ service มาเป็นอย่างดีนะครับผม รถเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็ ปรับข้างไฟฟ้าไอตัวนี้มันไม่ใช่ตัวพับไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กนะครับปัจจุบันวิ่งมา 240,000 กับ 18 กิโลนะครับ 240,000 กับ 18 กิโล CRV เป็นรถอเนกประสงค์นะครับนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถกว้างขวางนั่งสบายนะครับผมและที่สำคัญนะครับ สามารถพับเบาะหลังได้ สามารถขนของได้ คนนิยมเอาไปทำเป็นแคมปิ้งคนนิยมเอาไปทำเป็นรถบ้านนะครับผมคนนิยมเอาไปใส่ของค้าขายนะครับผมเป็น SUV ที่เหมาะเจาะนะครับ แล้วขับขี่โอเคนะครับ กับเครื่อง 2,000 นะครับ ถือว่าไม่กินน้ำมันสักเท่าไหร่นะครับ 10-11 กิโลลิตรนะครับ นะฮะถ้าวิ่งต่างจังหวัดได้ถึง 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังรุ่นนี้กว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่าเบาะแถว 2 พับได้แล้วก็พับได้หลายรูปแบบเลยนะครับ ปรับเอนนอนปรับอะไรก็ได้นะครับผมนี่นะฮะ นี่นะฮะ กว้างขวางใส่ของได้เยอะจริงๆนะครับผมนี่นะครับบางคนถึงชอบเอาไปทำแคมปิ้งจัดทรงลงล้อเอาไปโหลดต้องโหลดเตี้ยสบายๆแต่คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับด้านหลังมี outlet ที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยนะครับมี outlet ที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยแล้วก็เบาะพวกนี้มันสามารถปรับพับลงราบเนี่ยเอนหลังมาก็ได้ปรับพับราบลงไปก็ได้นะครับผมซึ่งมันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับผมแล้วก็มีราวสามารถแขวนขึงอะไรต่างๆ ได้สบายๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ผมจัดมาให้แล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่ที่เขาอนุเคราะห์มาให้เราด้วยนะครับ รถบ้านอเนกประสงค์ CRV แบบนี้ในราคาแค่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับ แค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือหนึ่งถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกก็ว่าได้นะครับผม โดยรวมนะครับ สภาพจากการตรวจสอบให้แล้ว พร้อมใช้งานพี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยก็ได้ แต่ถ้าพี่อยากให้มันสวยพี่ก็อาจจะไปแต่งสีทำสีนิดหน่อยเก็บเบาะเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆแต่เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆแอร์จบๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ และที่สำคัญนะครับ พี่เขาใจดีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เขาอ่ะไม่ได้อยากขายแต่เขาไม่มีที่จอด น้ำมันเขายังเติมมาให้เราเต็มถังเลยครับ น้ำมันเขายังเติมมาให้เราเต็มถังเลยนะครับผมใครที่เอาคันนี้ไปนะครับ ผมไม่ได้เอาน้ำมันออก ผมไม่ได้เอาไปขี่เล่นนะครับ พี่ได้น้ำมันแบบนี้ไปเลยนะครับ น้ำมันเต็มถังแบบนี้สำหรับคันนี้นะครับ ผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ผมต้องขอบคุณพี่เขาจริง ๆ นะครับ FC IZE USED CAR นะครับ เขาไม่ยอมไปขายที่อื่นด้วย เขาบอกว่าอยากจะแบ่งปันพี่ๆ FC ของ IZE USED CAR นะครับ เพราะว่าเขาชอบร้านเรานะครับ อยากแบ่งปันนะครับ เพื่อให้คนที่ชอบรถรุ่นนี้เอาไปใช้งานแบบมีความสุขนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ราคาที่เขาซ่อมไปกับเงินที่เขาได้คืนไปสูสีกันมากๆเลยนะครับ สูสีกันมากๆเลย ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับคานเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ ผมนี่นะฮะ แล้วก็พวกซีลเครื่องตรงไอเนี่ยก็เพิ่งมีรอยทำไปใหม่ด้วยนะครับ ตรงเบาะตรงอะไรพวกนี้นะครับ มีรอยทำไปใหม่นะครับผมแก service เป็นอย่างดีนะครับ ภาษียาวยัน 68 ประกันยาวยัน 68 นะครับผม แล้วก็ยางปี 23 ของ Bridgestone ใช้งานได้อีกหลายกิโลเลยนะฮะ น้ำมันเต็มถังนะครับ วิ่งได้อีกเป็นพันโลนะฮะ วิ่งได้อีกเกือบพันโลนะฮะ วิ่งได้อีกหลายร้อยโลเลยนะครับ น้ำมันเนี่ย น้ำมันวิ่งได้หลายร้อยโลเลยนะฮะ ใครที่อยากได้นะครับผมจัดมาให้แล้วนะครับ วันนี้กับรถบ้านรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ SUV นะครับผมราคาเบาๆ แค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ไม่ต้องทำประกัน ไม่ต้องเปลี่ยนยาง ไม่ต้อง service ช่วงล่างนะครับผมยาวๆ พร้อมใช้งานน้ำมันก็ยังไม่ต้องเติมถังแรกมีมาให้ฟรีเต็มถังเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเบลเลอร์ สภาพนี้บอกเลยอยู่ไม่นานแน่สำหรับราคานี้ราคาตลาดแตกไปเลยนะครับ ใครที่อยากรู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผมจะเปิดราคาเท่าไหร่ ผมเปิดให้เลยเบาๆนะครับ 69,900 บาท 69,900 บาท คุณได้ CRV รถครอบครัวแบบนี้ไปใช้งานแบบที่เพิ่งผ่านการ service มาเกือบ 50,000 บาทนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ พี่เขาได้เงินกลับไปนิดเดียวนะครับ พอๆกับค่า service เขาแต่ที่เขาขายเพราะว่า เขาจำเป็นต้องเอาที่จอดนะครับ เพราะว่าแกไม่มีที่จอดรถนะครับผมนี่นะฮะถ้าพี่อยากได้เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองผมบอกเลยอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับราคานี้ สภาพนี้ขับโคตรดีนะครับเนี่ยผมขับให้ดูนะครับ ขับโคตรดีแก service มาเป็นอย่างดีนะครับ มีเพียงแค่เบาะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ ก็มีการทรุดโทรมตามกาลเวลาไปหุ้มใหม่ก็ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ อยากจะให้สวยลงทุนเพิ่มอีกสัก11,000 15,000เนี่ยรับรองพี่ใส่กิ๊กกิ๊กปิ๊งปิ๊งได้เลยนะครับ สู้กับรถในตลาดที่ขายแพงกว่านี้ได้เลยแน่นอนนะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย พี่มีรถอยู่แล้ว พี่เห็นคลิปคันนี้ญาติพี่หาอยู่พี่แชร์ออกไป ผมมีค่าขนมค่าแนะนำให้เล็กๆ น้อยๆครับผมนี่นะฮะสำหรับคนที่แนะนำมา แล้วก็ช่วงนี้ผมฝากถึงเกรียนคีย์บอร์ดด้วยนะครับ คนที่ปากดีนะครับสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดที่ไม่เคยซื้อรถจากร้านเรา ไม่เคยรู้เลยว่าร้านเราบริการแบบไหน พี่จะปากดีว่าจะมาเม้นนู่นเม้นนี่เม้นนั่นเสียเสียหายหายนะครับ ถ้าผมหาตัวเจอผมฟ้องกลับนะครับ ขอตรงๆเลยครับ ซื้อรถเราไปซื้อถ้าเคยซื้อรถบริการเราแล้วแล้วเราไม่พอใจอะไร โทรมาคุยส่วนตัวได้เลยครับ ผมยินดีแก้ไขและยินดีบริการเต็มที่นะครับผมถ้ามีปัญหาอันใดผมยินดีรับผิดชอบทุก ๆ อย่างนะครับผมแต่อย่ามาเกรียนอย่ามาปากดี ถ้ายังไม่เคยซื้อขายกันนะครับผมดูเงียบๆไม่ชอบไม่ต้องดูผ่านไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ